ประเภทที่สองเรื่องของเมตตามหานิยม มหาเสน่ห์นะครับ เมตตา สองจุดหนึ่ง เมตตาคือทำให้เกิดความรักความเอ็นดู เช่นผู้ใหญ่เจ้านายเห็นแล้วรักเอ็นดูเหมือนลูกหลาน หรือใครเห็นก็รักใคร่ ไม่มีใครรังเกียจ ทำให้เกิดสะดุดตาของคนทั้งหลาย คนทั้งหลายรักใคร่นี่คือเมตตา เรามาดูเหรียญ รูปเหมือนสมเด็จองค์ปฐม ที่คณะ ผมและคณะกลุ่มตามรอยพระพุทธองค์ร่วมสร้างนะครับ ซึ่งพระเบื้องบนท่านเมตตา ทำเรื่อง เมตตาไว้อย่างไร ลักษณะการหมุนจะหมุน เหวี่ยงวงกลม ประมาณที่หน้านะครับ ดังที่เห็น นี่เรียกว่าเมตตา ถ้าลักษณะของสองมือจะเป็นอย่างไร นี่นะครับ จะหมุนแรงนะครับ อันนี้ผมผ่อนเบาพลังลงนะครับ แล้วเรามาดูเรื่องของ มหานิยมเป็นที่นิยมชมชอบของผู้ที่ได้พบเห็นพูดคุย เป็นคนที่ใครๆต่าง ชอบพอ ถูกอกถูกใจ เอ็นดู และก็เมตตา อันนี้เป็นด้วยว่าด้วยเรื่องของมหานิยมนะครับ นี่ทำให้ดูสองข้างนะครับ ซึ่งในลักษณะเดียวกัน เรามาดูสองมือจะเป็นอย่างไร ลักษณะอย่างนี้คือเรียกว่ามหานิยม ท่าทางต่างๆเนี่ย จริตของแต่ละคน ต้องศึกษานะ บางคนอาจจะไม่เหมือนกัน แต่โดยรวมแล้ว อันนี้ไม่ได้ทำเอง อันนี้เป็นพลังของด้านในออกมานะครับ ก็ลองศึกษาดู สองจุดสาม เรื่องมหาเสน่ห์คือเห็นแล้วถูกตาต้องใจ ทำให้คนรักลุ่มหลง โดยมากคือการที่ทำให้ถูกอกถูกใจทันทีทันใดนั่นเองนะครับ มาศึกษาดูนะครับว่า เหรียญ นี้มีมหาเสน่ห์เป็นลักษณะเช่นไร ลักษณะนี้ก็เป็นมหาเสน่ห์นะครับ คล้ายกับ เมตตานะครับ แล้วถ้าสองมือจะเป็นลักษณะเช่นไร อันนี้ผ่อนแรงลงนะครับ ไม่งั้นจะเหวี่ยงแรงนะครับ ซึ่งมหาเสน่ห์นี้จะวงกว้างกว่า สูงกว่านะครับ เรามาดู พระกิ่งโปเลศเรื่องเมตตานะครับ เมตตาเป็นอย่างไรนะครับ จริงๆแล้วถ้าผู้ชำนาญเนี่ยแค่กั้นลมหายใจก็ขึ้นแล้วนะครับ อันนี้ผมหลับตาให้เป็นจังหวะให้ชมก็แล้วกันนะครับ ก็จะมีลักษณะเช่นเดียวกัน แล้วถ้าเป็น มหานิยมจะเป็นอย่างไร นะครับ ผมก็จะหลับตาให้ดูเป็นจังหวะ คือส่งสัญญาณเท่านั้นเอง จริงแล้วไม่ต้องหลับก็ได้นะครับ จะเป็นลักษณะอย่างนี้นะครับ มหานิยม แล้วก็อีกเรื่องหนึ่งมหาเสน่ห์ มาชมมหาเสน่ห์นะครับ ว่าลักษณะเป็นเช่นไร นะครับ เป็นมหาเสน่ห์ที่สูงนะครับ ก็ชมมหาเสน่ห์อีกครั้งหนึ่งนะ เรามาชมมหาเสน่ห์ดูว่าจะเป็นละเช่นไรนะครับ จะตีวงกว้างกว่านะครับ ถ้าสองมือก็เหมือนเมื่อกี้นะครับ ก็ จบในประเภทที่สอง แล้วเรามาเริ่มประเภทที่สามนะครับ ประเภทที่สามจะว่าด้วยประเภทแคล้วคลาดปลอดภัย คำว่าแคล้วคลาดกับภัยพิบัติ มีอานุภาพเป็นเรื่องเดียวกันนะครับ ดังนั้น ถ้าเราจะตรวจภัยพิบัติหรือแคล้วคลาดก็คืออันเดียวกัน ถ้าหากว่าไม่แคล้วคลาดคุณก็จะถูกภัยพิบัติ เล่นงาน ถ้าคุณไม่ถูกภัยพิบัติเล่นงาน คุณก็ต้องแคล้วคลาด ก็คือเรื่องเดียวกัน แคล้วคลาดเช่นไปในสถานที่ เขาต้องการตัวตายตัวแทน ถ้ามีการอาราธนา ขอเรื่องให้แคล้วคลาด ถ้าไม่ขอบางทีเป็นจังหวะที่เราต้องรับกรรมที่มีกรรม จังหวะของกรรมชั่วเข้ามา กรรมดีเกาะป้องกันอ่อน อยู่ดีๆ มีผู้ไม่หวังดีต้องการบุญบารมีของเรา เขาต้องการฉกฉวย สามารถเอาไปแทนเขาได้เหมือนกัน เขาไม่ต้องการอยู่ตรงนั้นแล้ว หรือเขาต้องการบริวาร เพิ่ม เพื่อเสริมความแข็งแกร่งของตัว เอง อย่างนี้ก็เหมือนกัน ช่วยทำให้แคล้วคลาด จากศัตรูหมู่มารนั่นเองนะครับ สรุปก็คือ ช่วยให้แคล้วคลาดจากศัตรูหมู่มารนะครับ เราก็มาเน้นเหมือนเดิม เหรียญของทางคณะสร้างเรื่อง ประเภทแคล้วคลาดนะครับ เรามาชมว่าลักษณะของแคล้วคลาดจะเป็นลักษณะเช่นไร ลักษณะจะปัดออกนะครับ ปัดสิ่งที่ไม่ต้องการออกไป เรามาดูสองมือว่าจะเป็นลักษณะเช่นไรนะครับ เหมือนกันนะครับแคล้วคลาดจะปัดออกไป จริตของแต่ละคนอาจจะคล้ายกันหรือเหมือนกัน ส่วนท่านที่ศึกษานั้นก็ต้อง ลองไป ตรวจจับพลังดูว่าท่านมีจริตลักษณะของ ท่าทางเป็นอย่างไรนะครับ เรามาดูลักษณะของพระกิ่งปรเลศนะครับ ประเภทแคล้วคลาดปลอดภัยจะเป็นอย่างไรนะครับเดินพลังนะครับใช้กระแสจิตมา จับที่องค์พระ แค่นึกก็ถึงแล้วครับ ไม่ต้องเพ่งมากมาย นะครับแต่ผมทำท่าหลับตาให้ ส่งสัญญาณเป็นจังหวะก็แล้วกันนะครับ ก็เหมือนกันนะครับปัดออกไป ไม่ต่างกัน เรามาชมเบี้ยแก้หลวงปู่บุญนะครับว่า แคล้วคลาดมีไหม ถ้ามี ต่างกันหรือไม่ ปัดออกไปเหมือนกันนะครับ ลักษณะเดียวกัน ที่หลายๆคนได้ บูชาจากผมไปนะครับเบี้ยแก้หลวงปู่บุญ พอกด้วยผงยาจินดามณี เรามาดูเข็มกลัดเพชรรุ่นแรกของหลวงพ่อฤาษีนะครับวัดท่าซุง ว่าลักษณะแคล้วคลาด เหมือนกันไหมหรือต่างกันอย่างไร นะครับ เหมือนกันนะครับปัดออกนะครับ มงกุฎเพชรหลวงพ่อฤาษี พิมพ์นี้จะเป็นรุ่นหนึ่งหน้าเล็กๆหน่อยนะครับมาดูเหรียญทำน้ำมนต์หลวงพ่อฤาษีพระราชพรหมยาน พิมพ์นี้จะเป็นพิมพ์ตื้นนะครับ ว่า อันนี้พอดีไม่มีห่วงเนื่องจาก ผมได้มานั้นเจ้าของเขาแกะทองออกเอาไปขาย พระผมก็เลยได้มาเนื่องจากไม่มีทองนะครับ แล้ว เราจะมาดูว่า แคล้วคลาดนะครับ เป็นลักษณะเช่นไรเหรียญ ทำน้ำมนต์นะครับ หมุนเหมือนกันแรงนะครับ แขนเหวี่ยงไปเหวี่ยงมา ปัดไปปัดมานะครับนี่คือแคล้วคลาด ถึงภัยพิบัติด้วยนะครับ เหรียญหนึ่งเหรียญปวโล ขีดนะครับ หลวงพ่อของหลวงพ่อฤาษีด้านหลังเป็นปู่เวทซึ่งเหรียญนี้คนก็นิยม นะครับ ว่าลักษณะแคล้วคลาดเป็นเช่นไรนะครับ เหมือนกันนะครับแค่นึกปุ๊บพลังก็มาแล้วปัดออก เรามาดูว่าเหรียญรุ่นนี้มี เมตตาไหม นี่นะครับ ระดับสายตานะครับ อย่างนี้เป็นต้น มหาเสน่ห์มีไหม นิ่งสนิทนะครับ ไม่มี มหานิยมมีไหม ไม่มีนะครับ ก็อยู่ที่ว่าเรา จะสัมผัสพลังได้อย่างไรนะครับ